สิ่งที่เราลงทุนให้กับตัวเองนะคะ มันแค่ง่ายๆเองค่ะ หาหนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งแล้วเราก็มานั่งอ่านนะคะ อ่านและทำความเข้าใจกับมันค่ะ แล้วนำสิ่งที่เราอ่านในหนังสือนั้นนะคะ ไปใช้ไปลงมือทำทันที กับงานของเรานะคะ กับงานของเรา กับจิตวิญญาณของเราที่มันจะทำให้เราก้าวต่อไปได้อะค่ะ เมื่อเราทำสิ่งนี้นะคะ เราทำลงไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาดูนะคะ มาคิดวิเคราะห์ เพิ่งทำแบบนี้ค่ะ เมื่อเราเนี่ยนะคะ มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญ เราลงมือทำ แล้วเราก็หันกลับมาพัฒนาและปรับปรุงมันให้ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะดึงศักยภาพในตัวเราเอง มาสร้างสรรค์ผลงาน มาสร้างรายได้ 6 หลัก 7 หลักได้อย่างสบายๆ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ชื่อผึ้งนะคะ ชื่อเล่นชื่อผึ้งนะคะ หลายคนก็อาจจะเรียกว่าพี่ผึ้ง ครูผึ้งนะคะ หรือว่าโค้ชผึ้ง อะไรก็ได้ค่ะ เรียกได้ทั้งหมดเลยค่ะ ความปรารถนาของคนเราเนี่ยก็คืออยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะ อยากประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็อยากจะเป็นที่ยอมรับของหลายๆคน จริงๆแล้วผึ้งคิดว่าการที่เรานะคะจะประสบความสำเร็จอะ มันมีหลากหลายนะคะ หลากหลายวิธีนะ นิสัยของคนที่จะประสบความสำเร็จอะ ก็คือคนที่จะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ ในความรู้สึกของผึ้งเองนะคะ คือจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ ต้องรู้จักที่จะแบบเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ส่วนตัวของผึ้งนะคะ ผึ้งเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากๆเลย เวลาที่ว่างๆเนี่ยนะคะ คือตั้งแต่สมัยที่แบบไม่มี Facebook ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มี YouTube นะคะ ก็คือผ่านชีวิตมาเยอะนะคะ 40 กว่าปีแล้วเนาะ <laughs> นะคะ คือว่าเป็นคนที่มีนิสัยอย่างหนึ่งคือรักการอ่าน ผึ้งจะเป็นคนที่แบบชอบอ่านหนังสือมากๆเลยนะคะ เคยเมื่อในอดีตนะ ตอนที่อยู่มัธยมอะ ทางโรงเรียนเนี่ย ในชั้นที่เพิ่งเรียนอยู่นะคะ คือเคยส่งไปเข้าไปแข่งเรื่องของการอ่านนะคะ อ่านจับใจความนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นจำไม่ได้นะคะ ว่า ได้ที่เท่าไหร่นะคะ แต่คือนี่ก็คือหนึ่งในความภาคภูมิใจที่ เราก็ค้นพบตัวเองเนาะว่าเราอ่ะมีนิสัยรักการอ่าน เราก็จะเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราเรียนรู้อะ เราก็ชอบเรียนรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอๆเลยอะค่ะ ตั้งแต่ต้นปีนะคะ เพิ่งตั้งเป้าหมายกับตัวเองไว้หลายอย่าง แต่หนึ่งในนั้นก็คือจะอ่านหนังสือให้ได้ 12 เล่มนะคะ นี่ก็คือใกล้จะครบแล้วนะคะ อ่านหนังสือให้ได้ 12 เล่ม แล้วเพิ่งก็เลยอยากจะหยิบยกหนังสือนะคะ บางเล่มเนี่ยเอามา เล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นคลังหนังสือ มันไม่ได้เยอะหรอกเนาะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยอ่านทุกเล่มนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของหนังสือที่เพิ่งอ่านอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตู้หนังสือนะคะ ก็เรียบเรียงเอาไว้หลากหลาย พออ่านเสร็จแล้วเนี่ยชอบมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง และเพื่อนหลายคนก็ได้ความรู้จากตัวพึ่งเองนะคะ กับการเล่าหนังสือ อันนี้หนังสือเล่มนี้นะคะ มีประมาณ500กว่าหน้านะคะ เนี่ย เป็นหนังสือที่แบบ เวลาได้หยิบมาอ่านแล้วเนี่ยมันวางไม่ลงจริงๆเลยนะ มันวางไม่ลงเลยแบบ มันเป็นนิยายนะ เรื่องจิตจักรพรรดินะคะ เล่มนี้ก็เป็นเล่มโปรดที่อ่าน แล้วเขามีซีดีให้ฟังด้วยนะ แต่ไม่เคยได้เปิดซีดีฟังเลยนะ เนี่ย ก็มีซีดีมาให้ด้วย แต่อ่านนะคะ ชอบอ่าน ทำไมถึงบอกว่าการอ่านมันดี ก็คือเวลาที่เราอ่านทุกๆครั้งเนี่ยนะคะ เราอ่ะจะได้ไอเดีย หรือว่าได้ข้อคิดอะไรบางอย่างเนี่ยมันแตกต่างกันทุกครั้งเลยนะคะ เพื่อนๆเป็นไหม บางทีเวลาเราดูหนังเนาะ เราดูหนังหลายๆรอบอะ แต่ละรอบอะเราก็ได้อะไรมาไม่เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งการที่เราอ่านหนังสือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนิยาย หรือหนังสือ how to หรืออะไรก็แล้วแต่ คือพึ่งเนี่ยจะอินกับหนังสือ แล้วก็จะเกิดจินตนาการ โดยเฉพาะหนังสือนิยายเนี่ยมันจะเกิดเป็นภาพจินตนาการว่าพระเอกหน้าตาแบบนี้ นางเอกหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็แสดงบทบาทตามตัวหนังสือที่เราอ่านไป มันจะเป็นภาพนะคะ บรรยายบรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ย มันได้ตามความรู้สึกของเราเองไง มันจินตนาการของเราเองอะ แล้วทำให้เราเป็นคนมีจินตนาการนะคะ แล้วช่วงหลังๆเนี่ยเพิ่งก็มาอ่านหนังสือแบบ how to นะ เรื่องเกี่ยวกับเคล็ดลับความรวยอะไรแบบนี้นะ ก็จะชอบเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนะคะ พวกนี้ ตอนนี้นะคะเพิ่งก็มี หน้าที่การงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ การวางแผนการประกันอะไรต่างๆเนาะ มันก็เป็นเรื่องราวที่มีอีกหลายๆอย่างที่เราจะต้องไปศึกษาหาความรู้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้วนะคะ ก็คือทำได้ดีเนาะ มีหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะคะ คือเบิ้ลความรวยเบิ้ลความสำเร็จ อันเนี้ยไบรอันเทรซี่เป็นคนเขียน เบิ้ลความรวยเบิ้ลความสำเร็จ อ่านจบแล้วนะคะ ทำให้เราเนี่ย เอาย่อๆสั้นๆแล้วกันเนาะ หนังสือเล่มนี้มันทำให้เราสามารถที่จะจัดระบบระเบียบนะคะ ความคิดแล้วก็ การลงมือทำการเขียนเป้าหมายทุกๆด้านของชีวิตเลยนะคะ มีประมาณ 6-7 ด้านอะการงานการเงิน ชีวิตครอบครัว เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์มีหลายอย่างไว้วันหลังนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะนั่นก็เป็นอีกเล่มหนึ่งซึ่งอ่านจบแล้ว แล้วตอนนี้เพื่อนยืมไปนะคะ เวลาเพื่อนยืมเนี่ยเราต้องจดบันทึกไว้นะ บางคนยืมไปแล้วไม่คืนเนี่ยมันก็ไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องไปตามคืนเนาะอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังอ่านอยู่ตอนนี้คือพลังแห่งความรู้สึก มันจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับว่าเป็นวิธีสร้างความสำเร็จ แบบสายฟ้าแลบ โหมันมีเรื่องราวดีๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะในหนังสือ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะที่จะบอกเพื่อนๆ เวลาเราได้ความรู้อะไรใหม่ๆมาเนี่ย แล้วเราก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ หรือว่าไปสอนใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนไปถ่ายทอดถ่ายเทพลังความรู้ของเราออกไปอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะจำแม่นขึ้น แล้วมาถึงยุคนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นยุคของออนไลน์ใช่ไหมคะ พอมาสู่ยุคออนไลน์ปุ๊บเนี่ย โอ้โห ยิ่งมันใหญ่เลยค่ะ ตัวผึ้งยิ่งเป็นนักเรียนรู้อยู่แล้วนะคะ ผึ้งก็เลยได้มีโอกาสนะคะ ไปเรียนรู้กับครูโค้ชหลายๆคนนะคะ เรียนผ่านออนไลน์บ้าง ไปสัมมนาต่างๆบ้าง นี้คือหนึ่งใน เคล็ดลับความสำเร็จนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าเรานะคะมีจริตที่ตรงกันเนาะ ก็อยากให้ติดตามกันไปเรื่อยๆ เราต้องฝึกนิสัยนะคะ ในการรักการอ่านก่อนค่ะ เมื่ออ่านเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามีจินตนาการในหัว เราเอามาลงมือทำค่ะ ให้มันสอดคล้องกับงานของเรา เพื่อนๆสามารถที่จะมีรายได้ 6 หลัก 7 หลัก หรือแม้แต่ 8 หลักได้ ดั่งใจที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ เพียงแต่วันนี้เนี่ยเราต้องรู้จักพัฒนาตัวเองค่ะ เติมความรู้ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา ชีวิตนะคะ จนกว่าจะจากไป ไม่มีอะไรสายค่ะสำหรับการเรียนรู้ ทุกช่วงอายุเป็นช่วงอายุแห่งการเรียนรู้ค่ะ แล้วนำมันลงมือทำพัฒนามันค่ะ ผึ้งเชื่อว่านะคะ ทุกคนก็ทำสำเร็จได้เหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้ผึ้งก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จที่เพื่อนๆตั้งใจเอาไว้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย